เอาทางนี่คือ
อันนี้หอคอยนะครับ
ทางนี่คือบ่คุ้นมัน
ทีมเอนดูโร่เขามาประจำผมไม่ค่อยมาหรอก
มันเปล่าเลี้ยวจนมันล่มเนาะ
ไม่ไงท่านรอง
โอ้ยเพิ่นเปล่าเลี้ยวหลายเพิ่นล่มเพิ่นย่านหลายเนาะ
มาจากเทียละ ครั้งแรกอ๋อ
เอาไปขึ้นเบิ่งดูสภาพหอคอย
นะ มันจะพาผมหักไหมเนี่ย
ตกทำไมลูกค้าแกไม่
พี่โต้งขึ้นไปพาขึ้นไปหน่อย
กลัวครับ
มันจะหักไหมเนี่ย
กลับขึ้นตั้งเก่าเออดีตัวเขาบ่ดาน
เตี้ย จะพาผมหักไหมเนี่ย
โยม
ว่า
มานี่ มานี่
อ้าว เขาจะไปฮอดสวรรค์กันแล้ว
แน่ใจนะ
ลงเอาของกูก่อน
ปฏิน้ำเต็ม
เอ้าว้าว ไม่พูแล้ว
เสียงดังอาจจะแตกเลยเนี่ย
โอ้ ยูทูบเบอร์เนาะธรรมดาละ
โอ้บ่แม่นตกป้องแล้วในห้องก็ได้
โอ้โห วิวโคตรสวยเลย
ผมไม่กล้าขึ้นข้างบนผมกลัว
พี่โต้ง
ความสูงครับ
โอ้วิวสวยเลยครับ อันนี้ขึ้นมาแค่ชั้นแรกนะยังเหลืออีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย
โยมขึ้นไปขั้นหนึ่งไป
ไม่ยอมเห็นเดียวไม่จะพ้นหมดละ พี่เอ็มอย่างเดียวเลยนะ
ไอ้ยา วิวยังสวย
ไอ้หมูทำอะไรเสียงอะไร เดี๋ยวเนี่ย พี่ยอมมาทำอะไรพี่ยอมมา
ฝั่งทางนั้นเป็นพื้นที่อำเภอเกษตรนะครับ
ไม่ใช่เหรอพี่ยม
นะเออใช่ก็ใช่เหอะ ฝั่งทางนี้จังคอเถอะครับ อำเภอเมืองอำเภอเมืองไม่ใช่อำเภอเจ้าอำเภอเมือง ฝั่งถนนเกษตร
สูงมากเลยครับพี่ยมผมมาแล้วพี่ยมมาแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีอารมณ์ดี เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
วิวสวยวิวสวย
พี่ยมช่วยด้วย โอเค
พี่โต้งอย่ากลัวอย่ากลัว แค่ตกลงไปนี่ก็น่าจะ3ชั้นนะดูท่าทางอะ
โอ้
สวย อ้าว มันเขาลูกนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนพี่ยม
ที่เรามองจากทางนู้นมา ใช่ไหมไอ
มองไม่เห็นพี่ยม
ภูเคาะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันติดมองเห็นเขาก่อน
ใช่ไหม คนละอันกันใช่ไหม
ใช่
คนละเขาใช่ไหม
คนละลนมันเป็นลน
อืม
มันมีเขาซ่อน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 กันเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกนะ
อืม
มันโยกไหมมันโยก
ไว้ขาวกับอีกลูกนึงใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นพักเป็นพักที่หรอเนี่ย
วิวสวยวิวสวย ผมตัดคลิปได้เยอะเลยวันนี้ วิวมันสวยทุกที่เลย